สวัสดีครับพบกันกันนะครับกับลุงมอสนอนแมวและช่อง Sleep Cat ของลุงนะครับมาพร้อมกับเกม Monster Hunter Rise ใน Nintendo Switch นะครับวันนี้ลุงมอสก็จะพามาดูน้องแมวอีกหนึ่งสายนั่นก็คือน้องแมวสาย Bombardier นั่นเองนะครับคือสายระเบิดเถิดเทิงนั่นเองนะครับเรามาดู skill กันเลยนะครับ skill ที่1นะครับเป็น skill Feline Whirlwind Blast นะครับเป็นการ ปากระสุนนะครับใส่ monster แล้วก็ เป็นระเบิดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรากระแทกแล้วมันจะระเบิดรัวๆนะครับทิ้งไว้นานๆมันก็จะระเบิดเองนะครับ skill ที่2ก็จะเป็น skill นี้ก็จะเป็น skill Zip Blast Spinner นะครับเป็นลูกข่างสายฟ้านั่นเองนะครับ ขว้างใส่ monster จำนวน5ครั้งด้วยกัน skill ที่3นะครับเป็น skill Anti Monster Mine นะครับวางป้อมระเบิดนะครับรอให้ monster เข้ามาใกล้แล้วก็ระเบิดนะครับ skill ต่อไปนะครับเป็น skill ที่4 skill Flash Bomb Day นะครับยิง จรวดขึ้นไปบนฟ้านะครับ กลายเป็นแฟลชนะครับทำให้ monster ชะงักได้ skill สุดท้ายนะครับเป็น skill Giga Barrier Bomb Day นะครับคือเป็นการยกระเบิดถังใหญ่วิ่งไปหาศัตรูแล้วก็ระเบิดมันนะครับ damage ค่อนข้างจะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับเทียบได้ว่าเป็นระเบิดถังใหญ่นั่นเองนะครับ ส่วน skill น้องแมวก็เหมือนเดิมเลยครับก็ต้องสุ่มหานะครับแล้วแต่เราชอบ ตามการใช้งานเลยนะครับก็อาจจะเน้นเป็นทาง Attack ก็ได้นะครับ ระเบิดแรงดีนะครับเดี๋ยวลุงมอสก็จะพาคนมาดูคลิปวิดีโอนะครับแต่ละ skill นะครับว่าใช้งานยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วย skill แรกนะครับ Feline Whirlwind Blast นะครับปากระสุน ไปที่ monster นะครับแล้วก็เราโจมตีตรงกระสุนนั้นเนี่ยมันก็จะมีการระเบิด ต่อเนื่องนะครับ หรือถ้าเราไม่โจมตีเนี่ยทิ้งไว้สักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะระเบิดไปเองนะครับ เอาแบบ slow slow นะครับป๊าบจึกเข้าให้นะครับนี่เลยครับสีส้มๆนี้เราก็พยายามทำ damage ตรงจุดๆนั้นนะครับ skill ที่2นะครับก็จะเป็นลูกข่างไฟฟ้าปาเข้าไปทั้งหมด5ครั้งด้วยกันนะครับ damage ก็ค่อนข้างจะ ดูได้เลยทีเดียว นี่ครับลูกข่างปารัวๆนะครับ skill ต่อไปนะครับเป็น skill Anti Monster Mine นะครับก็คือการวางป้อมนี่แหละครับป้อมข้างๆลุงเนี่ย วางไว้นะครับพอ monster เข้ามากระแทกก็จะกระเด้งกระดอนนอนแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับกระโดดท่าสวยนะครับ เงาตูมนะครับเรียบร้อยกลิ้งไปสิ skill ต่อไปนะครับเป็น skill Flash Bombardier นะครับเป็น skill ที่น้องแมวจะต้องยิงแฟลชขึ้นไปนะครับต้องให้โดน ส่วนหน้าของ monster ด้วยนะหมายถึงว่า monster หันหน้าใส่นะครับมาจะทำให้ monster ชนะ skill ต่อไปนะครับระเบิดถังใหญ่นั่นเองดูครับน้องแมว damage ค่อนข้างจะดีนะครับ รุนแรงนะครับนี่ครับร่วงไปสิครับ ระเบิดถังใหญ่ของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปก็มาดู combo น้องแมวกันรัวๆนะครับก็ ยังไงคลิปนี้ลุงมอสก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวลุงมอสจะทำคลิปน้องแมวตัวสุดท้ายมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพูดเหมือนกับมีคนติดตามเยอะนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
頼れるお供ね。さすがは私のお供ね。頼れるお供ね。さすがは私のお供ね。頼りになるね。